เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Next X-Men ที่เช่นเคย และวันนี้เรามาอยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับผมเราเป็น เอ่อ เป็นอะไรวะ เป็น โอเคครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาลองเล่นโหมดใหม่ที่ผมยังไม่เคยลองนะครับ วันนี้เป็น เป็น เป็นอะไรวะ อ่าไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็มาลองเล่นโหมดใหม่ที่ผมยังไม่เคยลองนะครับ วันนี้บอกเลยว่าคอนเทนต์ของเราไม่มีผิดพลาดนะครับ คือผมจะตั้งใจมาเล่นโหมดนี้ให้ได้ และผมก็ต้องเล่นให้ได้นะครับ ผมวันนี้ อ่า เปิดสุ่มใจสุดใหม่ซะด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยสวมใส่ไปเลยกัน มันโหลดทรัพยากรให้เราเปล่าโอเคโหลดนะครับ เป็นชุดของ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อืม แต่คอนเทนต์หลักๆของวันนี้คือมาลองเล่นโหมดนี้เลยครับผม push jump push เออนั่นแหละ กดเข้ามานะครับ อันนี้บอกเพื่อนคืออะไรวะ ผู้เยี่ยมชมโปรไฟล์เอลแอลกอฮอล์อ๋อ คนนี้ที่ผมหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งผมแพ้ไปบอกเลยว่าเขาค่อนข้างตึงนะครับ เนี่ยผมเลยแพ้ ไม่ตึงผมไม่แพ้หรอก หรือกูกากเองไม่รู้อะ แต่วันนี้ push อะไรเนี่ย แล้วมันดูยังไงอะ ดูไอ้นี่เอานี่นี่มันมีบอกนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ ต้องรอดูก่อน อาจจะเป็นที่เน็ตของผม หรือว่าอาจจะเป็นเกมที่มันไม่ยอมบอกเราว่าจะยังกับบูมันไม่ยอมบอกผมนะครับ เอาลงไปปิดเสียง เสียเวลานะครับลุยเลยแล้วกัน คือมันจะมีเล่นทีมอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นกดทีมไปเลย มันเป็นยังไงนะครับ ตื่นเต้นนะครับเนี่ยผมไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย แบ็กก็อตโอ้โหแบ็กก็อตโอ้พระเจ้าสีดำพุชซัมพุชอะไรต่อสู้กับศัตรูเพื่อนำรถไปซ่อมโอเคครับผมต่อสู้กับศัตรูเพื่อนำรถไปซ่อมแบ่งทีมเราเป็นฝั่งละสามทีมไอ้ฝั่งคนนะครับใช้สามคน ทีมหนึ่งมีสามคนนะครับ ตอนนี้เป็นอมตะอยู่นะครับ หรือไม่ก็ทีมหนึ่งสี่คนแล้วทีมกูอีกคนหนึ่งมันตายนี่แหละ นะครับเออ ไม่ก็แม่งก็มีสามคนนี่แหละ เอ้านี่ไหม เพื่อนผมตายนะครับคือฝั่งนั้นมีสามฝั่งกูมีสี่เอ้ยฝั่งผมมีสามเว้ยฝั่งผมมีสามฝั่งนั้นมีสี่ มัวจัดนะครับเลือกเซตอุปกรณ์นะครับเรามีโอกาสเลือกแค่สิบห้าวินั้น ผมจะเอาเป็นอ่า Barrett ละกันเอาไว้ส่องเพื่อนไม่ได้เกาะเอาเป็น Desert นะผมเอ้ยอันนี้ Barrett อันนี้เน้นเน้นอันนี้ไม่เกาะอันนี้ไม่เกาะดีอ่าจะเป็นอันนี้ละกันนี่ มา let's go บิสบิดิสติโนกิฟโรกิโนบิกิเซกิปรักโตอ่าฝั่งนั้นตายนะครับฝั่งผมกลับมาแล้วมีเพื่อนผมตอนนี้โดนยิงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องนำเอารถไปซ่อมนะครับตอนนี้ฝั่งของเรานะครับอ่ารถอยู่ไหนนะผมไม่รู้ว่าเออรถน่าจะตรงนู้นนี่นี่ผมเจอแล้วผมเจอรถแล้ว ตรงนี้มีรถนะครับผมมาช่วยเพื่อนก่อน แตกนะครับผมโอเคนี่คือรถนะครับก็นำรถไปซ่อม ยังไงอะ ผักทำยังไงวะ ยังไงอะ ผมอยู่รถแล้วนะเพื่อน
I need glue wall.
เฮ้ย อะไรวะ โหล ช่วยหน่อย เอา ไม่เข้าใจอ่ะ เอาใหม่สิ ผมไม่เข้าใจนะครับทุกคนเอาขออีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้ผมจะทำยังไง คือรถมันอยู่ตรงนั้นแล้วผมไม่ต้องวิ่งดันรถหรอหรือยังไงขับรถขับก็ไม่มีให้ขึ้นถ้าจะวิ่งดันผมก็ดันไปแล้วแต่มันก็ไม่ได้ฝั่งนั้นก็แบบว่าไออะไรอ่ะมันไปไกลตั้งสิบเอ็ดเมตรแล้วนะครับผม เออแต่ผมมันอยู่นี่อยู่ไอ้มันต้องทำไง ยืนเหรอยืนนิ่งๆเหรอ ยืนนิ่งมันก็ไม่ขยับอ่ะ มันไม่ได้ขยับนะ มันยังไงวะ สองแล้วอะไรอ่ะหนึ่งหนึ่งสองศูนย์อะไร มันต้องทำยังไงอ่ะ ผมไม่รู้ใครก็ได้ตัวที่ ยิงแม่งทุกตัวนี่แหละ ไป ไปดิไป let's go มันยังไงเนี่ยแล้วผมจะจบเกมนี่ยังไงวะ นี่เป็นรถของฝั่งสีแดงมันต้องเอารถมานี่เหรอ ก็ต้องรถมาตรงนี้หรือว่าเอาตรงนู้นมานี่เอารถมานี่แล้วนั้นก็รถมานี่ยังไงวะ อ๋อเราต้องป้องอ๋อเราเป็นฝ่ายป้องกันไม่ให้เอาไอ้ไอ้สีแดงเอารถมาฝั่งนี้ ในเวลาเท่านี้โอเคประมาณนี้ผมโอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมเข้าใจนะครับผมต้องพยายามป้องกันไม่ให้ฝั่งสีแดงเท่านั้นนะครับที่สามารถดันรถได้ผมก็เอาต้องป้องกันไม่ให้ฝั่งสีแดงนะครับป้องกันรถไม่ให้ฝั่งสีแดงมาเอารถออกไปได้เออแค่นี้ กระจอกว่ะ ไอ้บออุ้ยไอ้บอไม่มีโอ้ย ไอเราก็ลูดซะยาวคือไอ้บอ เราก็ดักอยู่นี้ดิเอาเลยครับผมซิล อันนี้อันนี้เราสามารถดันกลับได้อ๋อมันไม่มีดันกลับแค่ไม่มีตัวสีแดงอยู่ข้างในก็คือมันก็จะกลับแล้วนะครับ เอออันนี้มาอันนี้ด้านในอันนี้เข้าไปด้านในแล้ว เข้าไปด้านในวะ อยู่ด้านในนะครับทุกคน เราจะอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวอีกสามสิบวิก็จบแล้วเราไปปารถเข้าไปข้างในดีกว่า เฮ้ยไอ้โอ้โหไม่ให้ผมปล่อยเลย ลองเล่นนี้ดิผมจะดักอยู่ไกลๆนะครับ ก็ยิงปั้งปั้งปั้งแบบระยะไกลๆอ่ะคือตรงนี้มันจะมาส่องไปน่าจะถึงพอดีนะครับนี่นี่ตรงนี้เป็นช่องว่างพอดี เฮ้ยเหลี่ยมดีเหลี่ยมดีเหลี่ยมดีอันนี้เหลี่ยมดีเหลี่ยมดีเหลี่ยมดีแต่ไม่ยิงโดนไหมยิงโดนไหมโดนโดนโอ้ยมันจะไปแล้ว มันยิงไม่โดนอ่ะ นี่นี่โอ้ตายอยู่ดีนะครับ game over นะครับ overtime หมดเวลาแล้วนะ เหลืออีกสิบวิอ่ะปั้งโอ้ยดีดีดียิงโดนยิงโดนปั้งนี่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 อย่ามารวนกับพี่ไอ้น้องนี่ผมมือ sniper เก่าเว้ย เดี๋ยวยืนอยู่แถวนี้แหละมันก็รอยิงดักพวกนี้อยู่เนี่ย มันก็ออกมาเดี๋ยวมันก็ออกมาเดี๋ยวมันก็ออกมานี่นี่มันออกมาแล้วออกมาแล้ว ปั้งโอ้โหเอ้ยเอ้ยไอ้บอไอ้บอไม่มีดีนะเพื่อนยิงทัน แตกนะครับผมอะไรอีกสิบวินะครับผมเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเดี๋ยวผมเอาระเบิดติดตั้งมาไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับนี่มีของเพื่อนผมอยู่ตรงนี้ด้วย ผมซ่อมสำเร็จอ้าวผมชนะไอ้ผมจบไอ้ไอ้แบบ game over อะไรเออผมเออชนะนั่นแหละ เกมต่อไปน่าจะเป็นฝั่งผมที่จะเป็นฝั่งสีแดงเพื่อจะนำรถไปซ่อมนะครับ แล้วฝั่งสีแดงเป็นฝั่งอ่า ฝั่งอะไรวะ ฝั่งสีแดงจะเป็นฝั่งไอ เอาป้องกันนะครับเหมือนเราเมื่อกี้นะ ผมจะทำให้ดูว่าโอ้เสียดายนะทีมเขามีสามคนมันก็เลยแบบว่าไม่สูสีนะครับเกมมันจะจบเร็ว เริ่มได้ผมกำลังของเราไปกันเลย let's go พิสติกิโนอิตอปิดิตุกิตุกิตักเกโดนี้ก็ต้องอยู่ในวงนะครับ อยู่ในวงไปเรื่อยๆนะ โอ้สบายหายห่วง ไหวซิวนะครับผม มันจะเป็นจุดหนึ่งจุดมอดหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะเดินไป อีกเพื่อนนะครับก็ปล่อยเพื่อนไป จุดนี้จะเป็นจุดเดียว เจอศัตรูแล้ว ดึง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  นะอุ้ยมาแล้ว ย่อย่อย่อ เก็บสองนะครับเพื่อนเก็บสองสวยมากเพื่อนโคตรตึง ด้านหน้าก็วิ่งไปเคลียร์นะครับขึ้นรถได้ไหมวะ เอานี่นี่ผมขึ้นรถได้ แม่งก็เฟี้ยวดิมาดิ รถนะ มามามาใครทำอะไรผมมาดิ เจอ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 ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่เราไม่เห็นเราเลยไง ผมซิวอะถึงอูแล้วนะครับมา เพื่อนดูหน้าดูหลังให้เราด้วยนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะอยู่ข้างบนรถนี่นี่มีตัวหนึ่งอยู่ในบ้านเนี่ยกับไอ้เนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวที่มันออกมาโผล่โผล่ดูเราแหละต่อไปแล้วไหนต่อไปแล้วไหนโอ้ผมติดผมติด <laughs> หัว ติด
Skill on cooldown.
ขึ้นขึ้นไงก่อนขึ้นไงก่อน ขึ้นไงก่อนขึ้นไงวะ โอเคผมขึ้นได้ละ น่าจะ game over แล้วนะครับถ้าผมเอารถไปถึง คือคุ้มกันรถแค่นี้มันยากตรงไหนอะพวกมึงอะ โอ้ยฝั่งสีแดงนี่ไม่ได้เรื่องนะตอนนี้ผมอยู่คนเดียวแล้วเดี๋ยวผมลงดีกว่า แล้วมันจะกลับเอามันก็หยุดวิ่ง <laughs> ผมก็จะรอนะครับขี้เกียจแล้วไงเออเวลาให้มันหมดก็จบละหรือว่าผมไปดิเอาแบบเอาแบบว่าเป็นนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงแล้วผมจะออกไปละ อยู่ตรง อยู่ตรงนี้
Kill.
โอเคอีกนิดนึงดีกว่า อีกนิดนึงอีกนิดนึงก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกพูดนี่อ่า เรียบร้อยนะครับผมนี่ผมนำรถมาส่งเรียบร้อยนะครับแต่เกมยังไม่จบขอแอคก่อน เราอยู่ที่สายโอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวปัง นี่ผมรอดผมไม่ตาย เดี๋ยวหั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 วปัง ปัง ใครมาขับรถวะ เขาไม่อยากให้จบอ่ะมึงจบทำไมเกมจบแล้วมันก็ over ดีถึงหมูแล้วมันแพ้ดิ บูย่าอู้ เออ ไอเรานี่มันเก่งจริงๆนะ เกมอะไรนะ เอารถไปซ่อมนะครับ เออผมตั้งชื่อให้นะครับ เอารถไปซ่อม โอเค เกมเอารถไปซ่อม คือประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือผมให้คะแนน เจ็ดเลยแล้วกันนะ เพิ่มจากหกของไอ้นั่นเป็นเจ็ดนะครับสำหรับ เอ่อเล่น Push Jump Push นะครับ คือเป็นเกมที่ สนุกนะครับ ผมว่าอันนี้สนุกกว่าสงครามหนึ่งวีหนึ่งกระจกกระจอกนะครับสำหรับ อีต่อ อี พี ต่อไปเราเจอกันในโหมดหัวโตนะครับผม น่าจะวันไหนวันหนึ่งนี่แหละหัวโตเพราะตอนนี้ผมต้องพักแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยกันสำหรับอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็กดไลค์เอ้ยกดไลค์อะไรอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกก็กดไลค์สำหรับผมอยากให้สอนตั้งค่ายิงหัว Free Fire อะไรก็คอมเมนต์มานะครับผม คือแค่นั้นเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับผมไปแล้วนะ